สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองมาเรียนเต้นนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามี
คืออะไรคะ
ข้างหลังคืออะไรรู้เปล่า
อะไรคะ มันคือลูกมะพร้าวนะคะ แม่เล็กก็นำมะพร้าวมาให้น้องใบตองนะคะ ขอบคุณแม่เล็กมากๆนะคะ ที่นำมะพร้าวมาให้ และแม่เล็กจะบอกว่าวันนี้จะพาไปดูแม่ๆนะคะ แม่ๆจะทำกระโป๋ก็คือเป็นกะลามะพร้าวในการแสดงใช่ไหมคะน้องใบตอง
เซกาโป ถั่ว
เซิ้งกะโป๋นะ ก็คือใช้กะลามะพร้าวทำในการแสดงนะคะ ก็คือนี่คือมะพร้าวเป็นลูกใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอากินเนื้อมันเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะเอากะลามาทำใช่ไหมคะน้องใบตอง นี่เดี๋ยวเราไปดูแม่ๆทำกันนะคะ
ไปค่ะ
โอเค ไปค่ะน้องใบตอง
ไหว
แม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มทำอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อขูดกระโปค่ะ
ค่ะ มันคือที่ทำมาจาก
มะพร้าวค่ะ
กะลามะพร้าวใช่ไหมคะนี่นะคะ
ค่ะ
พอทำเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
นี่อันนี้ค่ะที่มัน
ให้ดูหน่อยค่ะคุณเซิร์ให้ดูหน่อยค่ะ
มันใช้ยังไงคะครูคะนี่ อ๋อ แม่รถเพิ่งรู้นะคะ
แล้วก็ตีกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ตีกับ
มันก็จะมีเสียง
ตีกับคู่แล้วก็คู่ก็มาอยู่ข้างหลังสองสาม
เรียก อ๋อ
ตีไปแปดแถวไป
เนี่ยไม่ถ้าไม่มานาฏศิลป์ไม่รู้จริงๆนะคะเนี่ยหนู
สวยงามค่ะ
สวยค่ะ
งานฝีมือคุณแม่เราค่ะคุณแม่
นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีแม่
ว่าแล้ว
แม่น้องเนยแม่แขกนะคะ แม่ติ๋มแม่เล็กนะคะ
ตีเบา
นี่นะคะจากกะลาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะมาเป็นแบบนี้เลยสวยงาม
แม่เวลาแม่ผ่าให้มันกลมๆอย่างเงี้ย
ตัวอย่างตัวอย่าง
ใช่ใช่
สวย
ไรครู
หนูคิดอะไรรู้ไหมคะ
เดี๋ยวเอาลงไปเจียกับพี่เสริม
ที่ใช้เหยียบอะค่ะ
เจีย
อันนี้เขาก็คือเขาไปเจียอีกที
ภูมิปัญญาไทยทำได้หลายอย่าง ได้เดี๋ยวให้พี่เสริมเจีย
นี่เขาลง
มะพร้าว
ที่เจียเนาะ
ใช่ค่ะของเรามีที่เจีย
นี่ก็ลงแลกเกอร์หนานะ
ใช่สมัยก่อนก็อาจารย์น้อยจะเขียนลายให้เลยเราให้ได้หลายๆอันนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอามาอีก
นี่มันได้
มีป่ะนี่แต่ใหญ่มากเลยนะ
แตก
มันจะอันเนี้ยแม่เลือกลูกเล็กมา
ใหญ่
ใหญ่ก็ได้เอามา
นี่นะคะ คนที่เอากะลามะพร้าวนี้มานะคะ ก็คือแม่คนนี้ค่ะ
นี่คุณแม่สุดสวย
คุณแม่อำนะคะ เป็นคนนำกะลามะพร้าวมานะคะ แล้วก็แม่แขกแม่เนยนะคะ คุณครูแล้วก็
ไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะเนี่ย
แม่ติ๋มแม่เล็กค่ะช่วยกันทำ
นี่ทำบางอันต้องแตก
ก็แตกแล้วเนี่ยค่ะ
ต้องแตก
ต้องใจเย็นนิดนึง
เพราะแม่ทำแตกมันตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
อ๋อ
ทำยากอยู่นะคะ
เพราะว่าเคาะเนี่ยมัน
กว่าจะได้มา
เพราะกว่าจะให้มันตรงเท่ากันน่ะโอ้ย
กว่าจะออกมาแบบนี้
มานั่ง
บอกแฟนบอกว่าเคาะให้หน่อยนะเดี๋ยวเคาะให้หน่อยให้มันเท่ากันแฟนยิ่งหนักเข้าไปเลยแตกเลยแต่ถ้าเราเคาะอ่ะเราจะ
แตกเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร เล็กๆก็น่ารัก
เพราะส่วนใหญ่แฟนถ้าแฟนซื้อเองอ่ะเขาจะเลือกลูกใหญ่มา
แต่มันต้องหาคู่ที่เท่าๆกันเนาะ อันนี้ป่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาถามแม่นะคะ ว่าขั้นตอนการทำมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่เนยคะ
ค่ะ
หลังจากที่มันเป็นกะลาแบบนี้แล้วเรามาขูดอย่างนี้แล้ว แล้วต่อไปเราจะทำยังไงคะ
ขูดนอกในให้เรียบนะคะเดี๋ยวไปเจียให้เท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทาแลกเกอร์ค่ะ
อ๋อต้องทาแลกเกอร์นะคะ
ค่ะแล้วก็ เขียนลายข้างๆค่ะ
อ๋อ ทาแลกเกอร์แล้วก็เขียนลวดลายใช่ไหมคะ
จะสวย ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือขั้นตอนแรกนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าฮะไม่น่าเชื่อนะคะ
ข้างนอกข้างในทำ
ว่ากะลาก็มีประโยชน์ทำได้หลายอย่างเนาะแม่เนาะ
มีประโยชน์ใช่ค่ะ
นอกจากให้เรากินข้างในแล้วยังเอามาทำประโยชน์
ทำประโยชน์ได้
ในการแสดงได้อีก
ให้น้องๆมาแสดง
เยี่ยมเลย นะคะ นี่นะคะ
ฮัลโหลต่อ
แม่แม่นาฏศิลป์ค่ะเก่งหลายอย่างนะคะทุกคน
สบายเกินแล้ว
ตอนนี้น้องใบตองพักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลองให้น้องใบตองลองทำท่าเคาะน้องใบตองลองทำสิคะเต้นยังไงคะน้องใบตองก็เคาะแบบนี้เลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่สโหน
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรลูกรู้ป่ะ
ค่ะ รู้ไหมคะ
กระโปลูกภาษาอีสานมันละ
เรียกว่ากระโป
กระโปค่ะ
กระโปนะคะ ภาษาอีสาน กระโปแปลเป็นไทยก็คือกะลากะลา ไหน น้องไม้ลองทำสิลูกมันทำยังไงคะ น้องไม้ลองรำให้ดูสิคะลูก
ใช้สองใบใช้คนละ
มัน สองใบลองเคาะดูสิคะ
ใบอ่ะ
อ่ะลองอ่ะ <laughs> นี่นะคะ สเต็ปยังไม่ได้เรียนนะคะ ก็จะเคาะกันแบบนี้ใบตองหันมาเคาะสิลูก เราคอยดูนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ทำเสร็จนะคะ แล้วลูกๆก็จะคุณครูสอนเนาะรับรองจะไม่เคาะแบบนี้แน่นอน จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงามนะคะ
เรียกว่าอะไรนะแม่ในเซิ้งกระโป
เซิ้งกระโป๋ใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะคะ เราดูแม่แม่ทำกระโป๋นะคะหรือกะลาที่จะมาใช้ในการแสดงนะคะ ตอนนี้มาดูลูกๆเรียนเต้นนะคะนี่ก็จะเรียนเต้นกันนะคะ
Even in the sun, you know I keep it icy. You could deserve a tree. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.